มาที่เรื่องราวของสาวคนนี้กันบ้าง ตอนนี้นี่เรียกว่าเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งแล้วนะคะ แต่ความสวยไม่ได้ลดลงเลย ที่สำคัญความสวีทหวานกับสามีนั้นก็เพิ่มทวีคูณ จนหลายๆคนก็เชียร์ว่า เออลูกคนที่สองต้องมาแล้วมั้ง
เออ
นะนะคะ
<laughs>
แม่มิวนิษฐาค่ะ ล่าสุดพาน้องมารินไปเที่ยวทะเลที่ภูเก็ตนะคะ แต่ก็แอบมีช็อตหวานๆกับสามีให้เราได้ชื่นชมกันด้วยค่ะ เรียกว่าคู่นี้นี่อบอุ่นไม่แพ้คู่ไหนเลยจริงๆนะคะสำหรับนางเอกสาวสวยมิวนิษฐากับสามีไฮโซเซนค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยโอ้โหลูกสาวก็น่ารักมากนะคะ วัยแบบกำลังซุกซน สิบเอ็ด เดือนน้องมาริน หลายๆคนนี่ก็เป็นแฟนคลับน้องมารินนะคะ
อืม
เข้าไปดูพัฒนาการด้านต่างๆของน้องมาริน แล้วก็ดูความน่ารักความอารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใสตลอดเวลา ล่าสุดแม่มิวของเราก็ได้พาสามีและลูกน้อย ยกครอบครัวกันไปเที่ยวทะเลที่ภูเก็ตค่ะ แล้วก็มีภาพน่ารักน่ารักมาโพสต์ลงในโลกโซเชียลเราได้ดูกันนี่ โตแล้วเร็วมาก
โอ๊ย
เผลอแป๊บเดียว สิบเอ็ด เดือนแล้วอะค่ะ
ค่ะ จะขวบแล้วเนาะ
อืมเนี่ยค่ะ
อืม
พ่อแม่ลูกนี่ก็เรียกว่า เห็นแล้วเราก็ต้องยิ้มไปตามๆกันนะคะ เพราะว่าแต่ละภาพแต่ละช็อตนั้นก็มีรอยยิ้มแห่งความสุขของทั้งสามคนเลยทีเดียว และนอกจากทริปนี้นะคะ ก็ยังเห็นความสดใสของมิวนิษฐาที่มาในโอ้โหชุดดูดิ ชุดเกาะอกน่ารัก
เออเข้าเข้ากับบรรยากาศ <chuckles>
คนนี้สวย ใส่ชุดไหนก็ได้หมด
มิวเป็นแบบนางนางเอกลุค
ผ่านหมด
ลุคนางแบบ อืม เพราะว่าหุ่นหรือว่าหน้าเขาจะแบบออกแนวคม
อืม หน้าเขาเก๋
ใช
ห่น้าเขาเก๋เขาสวยเก๋ๆอ่ะ อืม เนี่ยแหละค่ะ คุณแม่ลูกหนึ่งเนี่ยโหเรียกว่ายังสวยเหมือนเดิม แต่ที่เพิ่มเติมก็คือความหวาน
จริง
ถึงแม้ว่าวันนี้จะมีลูกแล้ว
คู่เนี้ยหวานตลอดนะ
หวานมาก
ค่ะ
โชว์หวาน อวดหวานตลอดทำให้เรานั้นอิจฉามากจริงๆ
อดหวาน
เพราะว่าเขามีการบอกรักกันในรูปแบบต่างๆมากมาย
อืม เป็นการเติมรักเติมหวานกันตลอด
อื
อันนี้ก็ถือว่าดีนะคุณผู้ชมบางทีอะเราคบกันไปนานๆ
ม
หรือว่าเรามีลงมีลูกมีเต้ากันแล้วเนี่ย
ใช่ บางคนน่ะเทให้ลูก
เราละเลยเออเราลืม
อืม
บางทีไม่ได้ อาจจะไม่ได้ละเลยแต่แบบ
ไม่ได้ตั้งใจหรอก แต่ว่าไป
เออ มันใช้ชีวิตกันจนชินน่ะ
ไปโฟกัสกันที่ลูกมากจนเกินไป
อืม
จนลืมเติมความหวาน คู่นี้เนี่ยน่าจะเป็นอีกคู่หนึ่งที่เป็นตัวอย่างให้เราได้เห็นว่า ถึงแม้ว่าวันนี้เราจะมีลูกแล้วแน่นอนล่ะ ความรักความทุ่มเททุกอย่างก็ทุ่มให้ลูก แต่ว่าความหวานที่เราต้องมีให้กัน มันยังคงต้องมีอยู่
ก็จำเป็นอยู่
เพราะว่ามันก็ทำให้ชุ่มชื่นหัวใจ อย่างคุณแม่อยู่บ้านเลี้ยงลูกทั้งวัน
อืม
มันก็เหนื่อยมากแล้วนะคะ
มันเครียด
คุณพ่อกลับมาแค่ถามว่าเหนื่อยไหมวันนี้เป็นยังไงบ้าง
อืม อืม ๆ
ได้พักบ้างหรือเปล่า กอดกันสักนิดสักหน่อยหอมแก้มจุ๊บแก้มกันบ้าง
อา
มันก็เป็นการเติมกำลังใจให้แก่กันและกัน แล้วมันทำให้รักเราไม่เก่าเลยนะ
เนาะเออ
อืมจริงๆ มันช่วยได้จริงๆค่ะ นี่แหละ แล้วก็หลายคนก็เลย cheer up ว่าแหมพ่อเซนแม่มิว ลูกคนต้องสองคนที่สองต้องมาแล้วมั้ง ถ้าจะหวานกันขนาดนี้ก็รอนะคะ
เนาะ ได้อีกได้อีก ได้หลายคนเลยแหละนะคะ คนที่สองที่สามมาแบบจัดเต็มเลย
อืม
เราอยากเห็นความน่ารักมาเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ